ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา ทั้งคนมีคนจนแต่ต้นมา ใช้ภาษาไทยทั่วทุกตัวตาม บทเรียนภาษาไทย เรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ครูผู้สอนนางสาวกันกนิษฐ์วัฒนสิทธิ์ สวัสดีค่ะนักเรียน นักเรียนสังเกตไหมว่าแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย มีการใช้ภาษาที่แตกต่างกัน ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจความหมายของคำในภาษาต่างๆได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ภาษาไทยแบ่งออกเป็นภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น ซึ่งประกอบไปด้วยภาษาถิ่นเหนือ ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นกลาง และภาษาถิ่นใต้ ภาษาไทยมาตรฐาน หมายถึงภาษาไทยซึ่งเป็นที่ยอมรับให้ใช้เป็นภาษากลาง ในการติดต่อสื่อสารทางราชการ และในการศึกษาทั่วประเทศ ภาษาถิ่น หมายถึงภาษาย่อยของภาษาไทย ที่ใช้สื่อสารกันในท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามท้องถิ่น และแตกต่างไปจากภาษามาตรฐาน หรือภาษาที่คนส่วนใหญ่ของประเทศใช้
ไอ้คนจนจำต้องทนฝันรถพิน จะไปจีบพี่น้องคนยาม พอไปถึงไอ้ก็เฝ้าเดินทาง พอไปถึงไอ้ก็เฝ้าเดินทางพี่น้องคนยามกินข้าวเลงแล้วกา
ภาษาถิ่นเหนือ หรือกำเมือง ชื่ออย่างเป็นทางการว่าภาษาถิ่นพายัพ เป็นภาษาถิ่นที่ใช้ในภาคเหนือตอนบน หรืออาณาจักรล้านนาเดิม มักพูดกันในจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แพร่ น่าน ลำพูน ลำปาง
คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดและที่อยู่ข้างบ้าน บวชพี่ชายยังไปร่วมงานร้องรำกันลั่นสี่แยกบางโพ ภาษาถิ่นภาคกลาง ภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในจังหวัดภาคกลาง เช่น เพชรบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี เป็นภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารในจังหวัดเหล่านี้ มีสำเนียงพูดที่แตกต่างกันออกไป จะมีลักษณะเพี้ยนไปจากภาษากลางที่เป็นภาษามาตรฐาน ปะเมียมาเลยปะเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องละว่ามันชายอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปะเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยฟ้าวไปปะเมียมา
ภาษาถิ่นอีสานมีลักษณะใกล้เคียงกับภาษาที่ใช้ในประเทศลาว ซึ่งใช้สื่อสารในจังหวัดต่างต่างของภาคอีสาน หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น สกลนคร ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ มหาสารคาม กาฬสินธุ์
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัวทราบกลัวเธอไม่สนใจ เราเด็กบ้านบ้านคงไม่สาไร ไปทุกข์แต่มันเด็กหาดใหญ่ในลา
ภาษาถิ่นใต้เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารในภาคใต้ของประเทศไทย ลงไปถึงชายแดนประเทศมาเลเซีย รวม สิบสี่ จังหวัด เช่น ชุมพร สุราษฎร์ธานี พัทลุง สงขลา นครศรีธรรมราช
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ I Can See Your Voice ภาษาซ่อนแอบ วันนี้นะคะก็มีผู้เข้าแข่งขันตัวแทนจากสี่ภาค ซึ่งถ้าหมายเลขหนึ่งพร้อมแล้ว ขอเชิญบนเวทีค่ะ
ใจและพี่เบามาดังดวงแขนน้องพี่อยากที่ร้องบอกน้องจางหู น้องรู้ไหมน้อง ทำไรไม่ถูก
เพลงข้างต้นเป็นเพลงภาษาใต้ พี่บ่าวแปลว่าพี่ชาย จังหูแปลว่ามากมาย รู้ไหมแปลว่า รู้ไหม
ก็แค่ปัจจัยไปแล้วใจหนึ่งคนก็คงไม่มีเหตุผลให้เราทนต่อไป แค่มาหักกันบ่ต้องมาอยากให้สองตาไปหาใครบ่มีภาพในใจมึงเลย
เพลงข้างต้นเป็นเพลงภาษาเหนือ ป้อจายแปลว่าผู้ชาย เฮาแปลว่าเรา บ่แปลว่าไม่
ว่างจักหน่อยบ่นาช่วยโทรหาแน่เด้อบ่ที่เคยแลกเบอร์อยากให้เธอเบิ่งแยงฮู้ว่าบุญบ่พอแต่ยังขออย่างแฮงรวบรวมความเข้มแข็งเพื่อขอแรงเบิ่งใจ
เพลงข้างต้นเป็นเพลงภาษาอีสาน จักแปลว่าสักหน่อย บ่หนาแปลว่าหรือเปล่า เบิ่งแยงแปลว่าดูแล
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก
และเพลงข้างต้นเป็นเพลงในภาษากลาง เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้ภาษาถิ่นต่างๆ กันแล้วหรือยังคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนรู้กันเลย คำว่าอร่อย ภาษาเหนือ
ลำ
ภาษาอีสาน
แซ่บ
ภาษาใต้ ร่อย กลับบ้าน ภาษาเหนือ
ปิ๊กบ้าน
ภาษาอีสาน
เมือบ้าน
ภาษาใต้ ลอบบาน เด็ก ภาษาเหนือ
ละอ่อน
ภาษาอีสาน
เด็กน้อย
ภาษาใต้ เด็ก พูด ภาษาเหนือ
อู้
ภาษาอีสาน
เว้า
ภาษาใต้ แหลง สับปะรด ภาษาเหนือ
บักขะนัด
ภาษาอีสาน
ดักนัด
ภาษาใต้ หยานัด ช้าง ภาษาเหนือ
จ๊าง
ภาษาอีสาน
ต้าง
ภาษาใต้ ชาง คิดถึง ภาษาเหนือ
กึ๊ดฮอด
ภาษาอีสาน
คิดฮอด
ภาษาใต้ คองใจ ฉันรักเธอ ภาษาเหนือ
เฮาฮักสู
ภาษาอีสาน
ข้อยมักเจ้า
ภาษาใต้ ฉันรักเติน เธอจะไปไหน ภาษาเหนือ
สูจะไปไหน
ภาษาอีสาน
เจ้าสิไปไส
ภาษาใต้ เติ้นจะไปไหน การที่เราศึกษาภาษาถิ่นนั้น นับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยนอกจากทำให้เราได้สัมผัสกับความงดงามของภาษาถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแล้ว การที่เรารู้และเข้าใจภาษาถิ่น ยังช่วยทำให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมทั้งในอดีตและปัจจุบันของท้องถิ่นนั้นๆ โดยปริยาย